สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงขาสั้นนะคะ เป็นกางเกงแฟชั่น จีบหน้าสองจีบ ด้านหลังจะเป็นเกล็ดเย็บตายนะคะ มาดูวิธีสร้างนะคะ จะเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะสร้างไซส์ประมาณไซส์ M นะคะ ประมาณไซส์ M เอว ยี่สิบหกนะคะ เอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบเจ็ด ความยาวของกางเกงแล้วแต่เรานะคะ ตัวนี้ก็จะทำกางเกงยาวอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะคะ เป้า ยี่สิบ เป้า ยี่สิบห้า นิ้ววัดใต้ขอบนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ ในส่วนของกางเกงตัวนี้นะคะ จะบวกอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว จะเป็นกางเกง ไม่ได้หลวมอะไรเยอะมากนะ ใส่พอดีแบบพอดีเชฟซิปหลังนะคะ เพื่อนๆค่ะซิปหลัง เอวนะคะ หารสี่ไว้เลยนะคะนำรอบเอวของเราที่วัดได้หารสี่ไว้เลยได้ตัวเลขเท่าไหร่เราจดไปเลย ยี่สิบหก หารสี่ได้ หกจุดห้า นะคะ หกจุดห้า สะโพกจะบวกอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว แต่เราจะไปบวกเฉพาะด้านหลัง ฉะนั้นยังไม่ต้องบวกตอนนี้นะคะนำสะโพกของเราหารสี่นะคะ ได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้นะคะ เราจะไปบวกเฉพาะด้านหลังทำเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมอย่างที่ก้อยพาทำสร้างกางเกงพื้นฐานที่ อี พี สามสิบหก นะคะทำเหมือนเดิม วิธีทำการคำนวณเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่มันจะแตกต่างตรงที่มีจีบด้านหน้าสองจีบว่าเราจะทำจีบแบบไหนนะคะสะโพกหารสี่ได้ตัวเลขเท่าไหร่จดเอาไว้นะคะ ตัวนี้ได้ สามสิบเจ็ด หารสี่ได้ เก้าจุดสองห้า นะคะ กางเกงยาว สิบห้า ใต้ขอบนะคะ ไม่ได้วัดรวมขอบนะ เป้า ยี่สิบห้า นิ้ววัดใต้ขอบนะคะ จดตัวเลขเอาไว้เลย มาเริ่มเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พาทำเหมือนเดิม จะทำแบบง่ายๆนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังจะอยู่ในแพทเทิร์นแผ่นเดียวกันนะคะ จะก็จะไม่แยกนะ เพราะว่าก็ทำอย่างนี้ เวลาก็ทำให้ลูกค้าแล้วก็ตัดให้ลูกค้าก็จะทำอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้คำนวณส่วนต่างๆได้พอดีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วัดจากหน้าตัวเรานะ จากหน้าตัวเราเป็นกระดาษแบบนี้ออกไปห้านิ้วนะคะ ออกไปห้านิ้วนะคะ ออกไปห้านิ้วแล้วติ๊กเอาไว้นะคะ แล้วขีดเส้นขนานเส้นตรงนะคะ อย่าให้เบี้ยวนะคะ ขีดคร่าวๆไว้ก่อนเป็นเกงขาสั้นไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ ขีดคร่าวๆไว้ก่อนแบบนี้นะคะ จากริมกระดาษหน้าตัวเราวัดออกไปห้านิ้วค่ะ แล้ววัดลงมา แล้ววัดลงมาสองประมาณนะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณสองนิ้วครึ่งแล้วขีดเส้นนะคะ เส้นนี้จะเรียกว่าเส้นเอวนะคะ เป็นเส้นเอวเส้นนำที่เราจะไปหาความยาวของกางเกง หรือว่าเส้นเป้าของกางเกงก็คือใช้เส้นนี้เป็นเส้นนำนะคะ วัดลงมาสองนิ้วครึ่งพอประมาณนะคะ ประมาณ ทีนี้เราจะมาหาความยาวของกางเกง กางเกงยาววัดใต้ขอบสิบห้านิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ ใช้ตามที่เราต้องการวัดจากเส้นเอวตรงนี้ลงมาเท่ากับความยาวกางเกงที่เรากำหนดนะคะ ห้านิ้วนะคะ สิบห้านิ้วจากตรงนี้มาเท่ากับความยาวกางเกงตัวนี้เป็นเกงขาสั้นนะ ขีดเลยค่ะ นี่คือความยาวของกางเกงนะคะต่อมาเราจะมาหาเป้าของกางเกง เป้ายี่สิบห้านะคะการหาเป้านะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่วัดเป้าใต้ขอบนะคะยี่สิบห้าหารสองนะคะนี่เลยพับสายวัดเลยยี่สิบห้าถึงตรงไหนพับสายวัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหารสอง เป้ายี่สิบห้าหารสองได้ สิบสองจุดห้า วัดจากเส้นเอวลงมานะคะวัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าหารสองค่ะ ติ๊กเอาไว้ ติ๊กเอาไว้เข้มๆตรงนี้ยังไม่ต้องใช้นะคะติ๊กเอาไว้เท่ากับรอบเป้าที่เราหารสองยังไม่ต้องใช้นะคะจากจุดที่เราติ๊กเอาไว้นะคะเป้าหารสองตรงนี้วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้ว วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วนะคะติ๊กเอาไว้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนอ้วนนะคะวัดย้อนขึ้นมาหกนิ้วนะคะมันจะต่างกันนิดหน่อยอันนี้ก็จะทำไซส์ปกตินะวัดจากเส้นเป้าที่เราหารสองขึ้นมาห้านิ้วติ๊กเอาไว้นะคะ จากห้านิ้วที่เราติ๊กเอาไว้แบ่งครึ่งก็คือหารสองนะคะจากจุดนี้หารสองนะคะติ๊กเอาไว้ นะคะ ให้เป็นเส้นลักษณะนี้ ไม่งงนะ จากเส้นเป้าหารสองวัดขึ้นมาห้านิ้วตีเส้นออกไปเป็นเส้นฉากออกไปนะอย่าให้เบี้ยวนะคะ ตีเส้นออกไปแบบนี้เส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะเส้นที่เราหารสองตรงนี้และตรงนี้ที่เราหารสองตีเส้น ยาวออกไปยาวออกมาทางด้านหน้าเราเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเส้นเป้าจริงอันนี้ได้แล้วนะคะจาก เส้นเป้าหารสองจากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับเป้าหารสองติ๊กเอาไว้ตรงนี้เข้มๆยังไม่ต้องใช้วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วนะคะติ๊กเอาไว้ขีดเส้น ได้เส้นสะโพกนะคะ จากเส้นสะโพกและเส้นเป้าที่เราหารสองตรงนี้หารสองขีดเส้นได้เส้นเป้าจริงเป้าลึกเป้าจริงนะคะไปต่อนะคะอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาสะโพกที่เรา หารสองได้สะโพกสามสิบเจ็ดหารสองได้ เก้าจุดสองห้า ชิ้นหน้าเราจะไม่บวกเราจะไปบวกชิ้นหลังนะคะวัดจากเส้นกลางหน้า เส้นที่เราวัดจากริมกระดาษมาห้านิ้วขีดเส้นเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะเส้นเส้นกลางหน้าเสร็จแล้วสะโพกเราหารสี่วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปตรงเส้นสะโพกตรงจุดนี้วัดออกมาเท่ากับ สะโพกที่เราหารสี่ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะติ๊กเอาไว้ค่ะแล้วตีเส้นฉากหาเส้นเป้าลึกนะคะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาเราจะมาหาเป้ายื่นหน้ากางเกงตัวนี้เป้ายื่นหน้าก็จะยื่นอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะเป็นกางเกงที่ว่าใส่สบายนิดหนึ่งนะจากเส้นกลางหน้าวัดออกมาชิ้นหน้านะคะวัดออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้นี่ค่ะติ๊กเอาไว้ ทีนี้เราจะมาหาเส้นกลางหน้าจากเส้นเป้ายื่นหน้าที่เราวัดออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้หารสองค่ะ เราจะมาหาเส้นกลางขาจากจุดนี้มาจุดนี้หารสองค่ะ นี่ค่ะ ตีเส้น ขนาน ลงล่างและขึ้นบน เส้นนี้เรียกว่าเส้น กลางขาเส้นนำเวลาเราไปตัดบางผ้าตัวนี้จะเป็นเส้นนำจะได้ไม่ให้ขากางเกงเราบิดเราเบี้ยวเป็นเกณฑ์นำผ้านะคะวัดจากริมผ้ามาคือเส้นนี้ตรงจุดศูนย์กลาง ตลอดเลยนะคะตรงนี้สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ต่อมาเราได้เส้นแบบนี้เสร็จแล้วเราจะโค้งเป้า โค้งเป้าหน้านะคะจากมุมตรงนี้วัดขึ้นมาประมาณสามกระเบียดหรือสองเซนนะคะประมาณสามกระเบียดหรือสองเซน นะคะสามกระเบียดทะแยงแบบนี้นะคะประมาณนี้ แล้วเราโค้งเป้าหน้าเลยนะคะ มุมนี้ โค้งจากเส้นสะโพกนะคะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะไปช้าๆนะให้เพื่อนๆทำเป็นนะคะ นี่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆทำเป็นค่ะตัดให้สาวๆให้ให้เด็กๆลูกๆหลานๆสาวๆใส่สวยนะเด็กๆวัยรุ่นใส่สวยทรงนี้ค่ะโค้งให้ได้ลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของชิ้นหน้านะคะเอว เราจะปรับในส่วนของเอวตรงนี้เข้าไปนะคะจากจุดนี้ปรับเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะ ปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วนะคะในส่วนของชิ้นหน้านี่ค่ะปรับเข้าไปครึ่งนิ้วปรับลงมาครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะ นี่เลย นะคะไม่งงนะ ขีดเส้นหาเส้นสะโพกนะคะ ทีนี้จุดเปลี่ยนของการทำจีบกางเกงชิ้นหน้าเนี่ยตรงนี้เราจะจำเป็นจะต้องบวกจีบเยอะนะคะนี่ค่ะ ปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วในส่วนของชิ้นหน้าต่อมาเส้นเอวนะคะเอวเราหารสี่ได้เท่าไหร่ หกจุดห้า วัดจากเส้นที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วเท่ากับเอวที่เราหารได้นะคะหารสี่วัดเอียงแบบนี้นะคะจากจุดนี้ เอวยี่สิบหกหารสี่ได้ หกจุดห้า นะคะ หกจุดห้า ถึงตรงไหนวัดเอียงแบบนี้ตรงนี้เป็นหลักนะคะเส้นเอววัดอย่างนี้นะคะ หกจุดห้า ติ๊กเอาไว้ตรงจุดนี้ทีนี้จีบของเสื้อกางเกงตัวนี้เขามีทั้งหมดสองจีบจีบค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นนะคะ ก็จะบวกจีบตรงนี้ไปสองนิ้วครึ่ง ประมาณนี้ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ ตีตรงจากเส้นสะโพกขึ้นมาเลยค่ะประมาณนี้กี่นิ้วช่างเขาเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะ อันนี้คือเส้นสะโพกตรงนี้เส้นเอวที่เราหารสี่เอียงจุดเอาไว้เราจะทำจีบใหญ่สองจีบ ตีเส้นตรงขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวค่อยเช็คว่ากี่นิ้วเราจะแบ่งจีบนะคะ นี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดว่ากี่นิ้ว ตัวนี้ได้สองนิ้วกับหนึ่งกระเบียดจดเอาไว้นะคะเราจะมาทำจีบนะคะ สองนิ้วกับหนึ่งกระเบียด จดเอาไว้เข้มๆเลย เดี๋ยวค่อยทำจีบนะเดี๋ยวค่อยทำจีบ ตีตรง นะคะจะไม่ต้องโค้งเพราะว่าเราทำจีบใหญ่มันก็เลยเป็นเส้นตรงนะคะต้องการทำจีบใหญ่ต่อมาในการหาจีบนะคะเส้นเอวเราได้แล้วเนาะเนี่ยแบบนี้เราจะตีเอียงแบบว่าคร่าวๆแบบนี้ก่อน นะคะให้เป็นเส้นนำก่อน นะคะ นี่ค่ะ เราจะทำจีบจากจุดนี้มาจุดนี้ ในส่วนของกระเป๋านะคะมันทำได้หลายวิธีทำได้หลายแบบเราจะทำเป็นกระเป๋าเส้นตรง ล้วงลงมาเส้นตรงของข้างตรงนี้ก็ได้หรือเราจะเอียงมาเป็นกระเป๋าเอียงแบบนี้ก็ได้แต่จุดเปลี่ยนของจีบมันจะเปลี่ยนนะคะถ้าเราทำกระเป๋าเอียง ถ้าเราทำกระเป๋าเอียงอย่างนี้จุดเปลี่ยนของในแบบของเขามันจะเป็นกระเป๋าเส้นตรงกระเป๋าตรงตรงข้างไม่ได้เอียงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบางท่านจะถามว่าถ้าต้องการทำกระเป๋าเอียงนี้ได้ไหมทำได้แต่จุดเปลี่ยนของจีบมันจะเปลี่ยนแล้วนะคะการหารจีบคำนวณจีบเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกง กระเป๋าข้างเส้นตรงวัดจากเส้นเอวลงมา หนึ่งนิ้วนะคะปากกระเป๋ากว้าง หกนิ้วนะคะ หกนิ้วห้านิ้วหก ห้านิ้วครึ่งถึงหกนิ้วได้หมดนะคะอันนี้ในในกรณีที่เป็นกระเป๋าตรงนะ จีบมันก็จะปกติ เราก็จะหารจีบแค่นี้แบ่งครึ่งนะคะตรงนี้แบ่งครึ่ง แต่ถ้าจีบเราต้องการโค้งแบบนี้ ตรงจีบมันจะเปลี่ยน เราจะต้องเอาจุดนี้จุดของปากกระเป๋าตรงนี้มาหารกับตรงเส้นกลางนะคะ มันจะเปลี่ยนอันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆนะเอาแบบในตามหน้าปกของเขานะ่ะเป็น กระเป๋าข้างเส้นตรงนะคะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังถ้าเพื่อนๆจะทำจีบตรงนี้จะทำกระเป๋าเอียงแบบเป็นอ้าโค้งแบบนี้จีบมันจะเปลี่ยนนะเราจะต้องเปลี่ยนจีบนะมันจะไม่สวยตัวนี้ก็จะทำแบบตรงๆแบบเบสิกนะเนี่ย ทีนี้เราจะมาหาจีบใช้เส้นกลางขาและเส้นสะโพกตรงเอวตรงนี้ที่เราขีดหารสองจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งเลยค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่ นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ นี่ค่ะตีเส้น ตีลงมาตรงเลยนะคะในส่วนของจีบด้านข้างถึงเส้นสะโพกนะคะ ถึงเส้นสะโพก จุดนี้ ในส่วนของจีบตรงกลางขาถึงเส้นเป้า นะคะ ถึงเส้นเป้าตรงจุดนี้ เกล็ดที่เราบวกไป เอวหารสี่ได้ หกจุดห้า จุดไว้ตรงนี้ถูกต้องไหมคะแล้วจากจุดนี้มาถึงถึงเส้นสะโพกก็คือจำนวนใหญ่ของจีบของเราได้สองนิ้ว กับหนึ่งกระเบียด ในส่วนของด้านข้างจีบด้านข้างตัวนี้เราจะทำจีบใหญ่อยู่ที่หนึ่งนิ้วแบ่งครึ่งเลยค่ะข้างละครึ่งนิ้วแบบนี้นะนี่ค่ะ ข้างละครึ่งนิ้ว นี่ค่ะ ตีเส้นลงหาเส้นสะโพกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หายไปแล้วหนึ่ง หนึ่งนิ้ว จากจุดนี้เรามาได้สองนิ้วกับหนึ่งกระเบียดทีนี้จีบด้านในจะต้องเป็นหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะคะเฉลี่ยให้เท่าๆกันหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดนี่ค่ะเฉลี่ยให้เท่าๆกัน ในส่วนของจีบด้านในของกลางหน้าตรงจีบตรงนี้ตรงกลางขาตีเส้นลงมาหาเส้นเป้านะคะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆสังเกตจากจุดนี้นะไม่เหมือนกันเส้นข้างถึงเส้นสะโพกนะคะ จีบใหญ่อยู่ที่หนึ่งนิ้วนี่ค่ะ ได้แล้วคือจีบทีนี้จำนวนจีบของด้านหน้านะคะที่เราจะเย็บล็อกจีบก็คือวัดลงมาสองนิ้วนะคะประมาณสองนิ้ว นะคะนี่ค่ะวัดลงมาสองนิ้ว นี่ค่ะเย็บล็อกจีบส่วนที่เหลือเราปล่อยนะคะส่วนที่เหลือเราปล่อย เสร็จแล้วจีบเพื่อนๆสังเกตนะจีบเราจะพับ พับเข้าหาแบบนี้นะพับเข้าหาเป้ากางเกงนะคะปะกลางหน้านะคะพับเข้าหากลางหน้าสังเกตไหมนี่ค่ะพับมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราโค้งเอวเลยนะคะโค้งเอวเลย นี่ค่ะ เส้นดินสอ ดำๆเนี่ย คือชิ้นหน้านะคะคือชิ้นหน้านี่ค่ะ เห็นไหม จีบไม่งงนะ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาเรามาทำชิ้นหลังนะ ไม่งงนะคะการหาจีบจากเส้นกลางขา เส้นกลางขาตรงนี้พัดมาหาเส้นเอวที่เราขีดหาเส้นสะโพกนะคะได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแล้วตีเส้นลงมาหาเส้นสะโพกนะคะหาเส้นสะโพกแล้วเราเฉลี่ยจีบที่เราบวกจากเส้นเอวที่เราหารสีแล้วให้ได้เท่าไหร่เราเฉลี่ยให้เท่ากันตรงนี้ จีบที่อยู่ตรงกลางขาจะต้องใหญ่กว่าจีบด้านข้างนะคะจีบนี้ ที่อยู่ตรงกลางขาจะต้องใหญ่กว่าจีบด้านข้างนะคะกางเกงถึงจะออกมาทรงสวยชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงนะ ก็จะอธิบายให้ค่อนข้างละเอียดนะคะพยายามทำให้ได้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนทำเป็นก็ ข้ามเนาะ ทีนี้ชิ้นหลังในการยื่นเป้าหลังนะคะ ในการยื่นเป้าหลัง ยื่นต่อจากเป้ายื่นหน้าตรงจุดนี้ออกมาสองนิ้วครึ่งนะคะยื่นต่อจากเป้ายื่นหน้าออกมาสองนิ้วครึ่งค่ะนะคะ สองนิ้วครึ่งนะนี่จากจุดนี้นะคะสองนิ้วครึ่งตีเส้นนะคะ ตีเส้น วัดลงมาครึ่งนิ้ว นะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วจากเส้นกลางจากเส้น กลางเป้าตรงเนี้ยเส้นเป้าเราตรงเนี้ย เนี่ย วัดเข้าไปครึ่งนิ้วเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆเคยติดตามก็อยากจะทำเหมือนเดิมนี่ค่ะแล้วขีดเส้นนะคะขีดเส้นเลยแบบนี้เลยนะคะในส่วนของ ชิ้นหลัง วัดจาก ชิ้นกลางหน้าที่เราขีดเข้ามาครึ่งนิ้ววัดออกไปหนึ่งนิ้วครึ่งวัดเข้าไปเลยค่ะหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วครึ่งจากจุดนี้นะหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ติ๊กเอาไว้แล้วขีดหาเส้น เป้าลึกที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ชิ้นหลังเป็นเส้นเป้าลึกนะคะที่เราจะขีดโยงชิ้นหน้าเราจะขีดโยงหาเส้นสะโพกไม่งงนะคนละเส้นกันนะเพื่อนๆขาคนละเส้นนะ นี่ค่ะ ขีดแบบนี้นะคะขีดยาวขึ้นมาคร่าวๆก่อนแล้วค่อยว่ากัน เราจะมาเช็คเป้าก่อนขาดเหลือเราค่อยเถิบขึ้นนะคะเถิบขึ้นเถิบลงคือเส้นข้างหลังนะคะ การยื่นการโค้งเป้าหลัง เหมือนกันกับชิ้นหน้าวัดจากมุมนี้ทะแยงออกมาประมาณสามกระเบียดหรือสองเซนนะคะ สามกระเบียดหรือสองเซนโค้งเป้าหลังเลยนะคะแบบนี้นะนี่ค่ะ วางจากเส้น สะโพกนะคะโค้งให้ได้ระดับ นะคะ นี่เลย นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คเป้าเป้าของเราตรงนี้วัดใต้ขอบอยู่ที่ยี่สิบห้านิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ ก็คือเท่านั้น วัดเป้าหน้าก่อนตั้งสายวัดนะคะวัดเป้าหน้าก่อนจากจุดนี้นะคะตั้งสายวัดเลย วนมาถึงเส้นนี้นะวนมาเลย แล้วมาต่อจากชิ้นหลังที่เราโค้งเป้านะคะวัดเลยตั้งแบบนี้นะนี่ค่ะ เป้าของเรา ถึงตรงไหนตามเส้นสีแดงเนี่ยถึงตรงไหนติ๊กตรงนั้นเลยยี่สิบห้านิ้วถึงตรงไหนติ๊กตรงนั้นของเพื่อนๆกี่นิ้วถึงตรงไหนติ๊กตรงนั้นนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะในการคำนวณเป้าต่อมา เราจะมาหาในส่วนของสะโพกชิ้นหลัง สะโพก หารสี่ สามสิบเจ็ดหารสี่ได้ เก้าจุดห้า วัดจากเส้นสีแดงทีนี้ชิ้นหลังจะเป็นเส้นสีแดงนะคะเพื่อนๆอย่าทำผิดเส้นนะจากเส้นสีแดงแล้วนะ เท่ากับ สะโพกหารสี่ได้ เก้าจุดสอง สามสิบเจ็ด หารสี่ได้ เก้าจุดสองห้า ติ๊กเอาไว้ติ๊กเอาไว้ที่บอกว่าจะบวกอยู่ที่หนึ่งนิ้วคือเราบวกชิ้นหลังติ๊กเอาไว้นี่คือสะโพกจริงที่เรายังไม่บวกชิ้นหลังมีทั้งหมดสองชิ้นถูกต้องไหมคะ เราจะบวกไปหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหารสองก็จะเหลือ ครึ่งนิ้วฉะนั้นเราจะวัดออกไปครึ่งนิ้วจากเส้นที่เราติ๊กเอาไว้ครึ่งนิ้วนี่ค่ะ จากจุดนี้ครึ่งนิ้วตีเส้น ตีเส้นขนานลงไปหาเส้นเป้านะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ อย่าลืมนะคะเราบวกออกไปครึ่งนิ้วเราจะได้สะโพกหลวมอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ต่อมาสะโพกเราได้แล้วนะสะโพกเราได้แล้วเราจะไปหาเส้นเอวในส่วนของ ชิ้นหลังเส้นสีแดงนะคะ เอวหารสี่เอวยี่สิบหกหารสี่ได้ หกจุดห้า วางไว้เลยค่ะเราจะเอียงอย่างนี้หาเส้นเอวจริงของเราที่เราร่างขึ้นมาตั้งแต่แรกคือจุดนี้ หกจุดห้า ถึงตรงไหนเอ่ย หกจุดห้า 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 จากจุดนี้เอียงหาเส้นเอว หกจุดห้า ถึงตรงนี้ชิ้นหลังเราจะทำเกล็ดอยู่ที่หนึ่งนิ้วแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งนิ้วนะคะบวกไปอีกหนึ่งนิ้วจุดนี้อยู่ประมาณนี้แล้วเราโค้งเลยค่ะนี่ค่ะโค้งแบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะ วางไม้บรรทัดโค้ง เอวหารสี่บวกเกล็ดหนึ่งนิ้วนะคะ วางไว้จุดนี้โค้งเลยค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาหาเกล็ดด้านหลังจากเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยวัดเลยว่ากี่นิ้วกี่เซนนะคะวัดเลยจากจุดนี้ นะคะเบาๆคร่าวๆก่อนจากจุดนี้มาจุดนี้ วัดว่ากี่นิ้วแล้วเราแบ่งครึ่งนะคะเราแบ่งครึ่งเลยค่ะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้แบ่งครึ่งแล้วตีเส้นขนานตามเส้น สีแดงวัดจากจุดนี้มาเท่าไหร่ที่เราแบ่งครึ่งแล้วก็ให้เท่ากันนะคะให้เท่ากัน นี่ค่ะให้เท่ากัน แล้วตีเส้นลงมาให้ขนานกันกับเส้นเป้าหลังสีแดงนะคะให้เขาเป็นเส้นขนานกันแบบนี้ให้เท่ากันนะคะเห็นไหมจากจุดนี้ในส่วนของเกล็ดนะคะเกล็ดลึกอยู่ที่สี่นิ้วหรือสี่นิ้วถึงสี่นิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ เราบวกเกล็ดไปหนึ่งนิ้วถูกต้องไหมเราเฉลี่ยเกล็ดให้เท่าๆกันคือข้างละครึ่งนิ้วนะในส่วนของชิ้นหลังค่ะนี่ค่ะ เฉลี่ยให้เท่าๆกันสีแดงเป็นชิ้นหลังนะคะ นี่ค่ะพอเราได้เกล็ดแล้วเรียบร้อยพับเกล็ดนะคะชิ้นหลัง เกล็ดพับปกตินะคะเกล็ดพับปกติจะไม่เหมือนจีบด้านหน้านะคะด้านหน้าจบแล้วนะไม่ต้องไปมองมองสีแดงพอนะคะ นี่ค่ะเราโค้งเอวเลยมีเสียงรบกวนนะคะต้องขอโทษด้วยคือคืนนิดนึง วางไม้บรรทัดโค้งนะคะ นี่ค่ะ โค้งเส้นให้สวยงามนะโค้งเส้นให้สวยงามแล้วเราก็เช็คเอวเราเลยว่าเราพับจีบเข้าไปพับเกล็ดเข้าไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเช็คเอวเลยว่าเท่ากับรอบเอวที่เราหารสี่ได้ไหมตัวนี้ของก้อยเอวยี่สิบหกหารสี่ได้ หกจุดห้า พับเกล็ดเข้าไปแล้วเช็คเลยทุกครั้งเราต้องเช็คนะคะของก้อยไม่หายนะได้ หกจุดห้า พอดีชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็อย่าลืมพับจีบเข้าไปแล้วเช็คเอวทุกครั้งนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเวลาเราไปตัดและเย็บของ ในส่วนของทรงกางเกงต่อมาในด้านของขากางเกงด้านบนเสร็จแล้วนะคะด้านบนเสร็จแล้วในส่วนของเกงขาสั้นนะ เราจะมาคำนวณขาขากางเกงชิ้นหน้าเนี่ยจากจุดนี้อันนี้เส้นกลางเนาะที่เราวัดยื่นของป้อมหน้าวัดออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งถูกต้องไหมนี่ค่ะหนึ่งนิ้วครึ่งถูกไหมนี่ค่ะเรา จะวัดในส่วนของขาด้านในเนี่ยเข้าไปหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วตีเลย ตีแบบนี้นะคะนี่ค่ะ หาความยาวของกางเกงนะคะ ความยาวของกางเกงนี่ค่ะ ในส่วนของขาในนะต่อมาในส่วนของขาของชิ้นหลังนะคะ อันนี้ชิ้นหน้าที่เราตีแล้ว หนึ่งนิ้วครึ่ง เพื่อนๆสังเกตไหมเดี๋ยวก็จะวางให้ดู อันนี้เป็นเส้นตรง เส้นตรงที่เราตีเป้านะคะวัดเป้าออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งตรงนี้จะเป็นเส้นตรง เส้นตรงตรงนี้ อันนี้ชิ้นหน้านะเราจะเก็บในส่วนของขากางเกงด้านหน้าวัดจากเส้นตรงเข้าไปหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วตี เป็นขากางเกงด้านใน ของชิ้นหน้าต่อมาชิ้นหลังนะคะชิ้นหลัง วัดจากขา ขากางเกงชิ้นในขาหน้าตัวเนี้ยที่เราตีเข้าไปเนี่ยวัดออกมาหนึ่งนิ้วนะคะวัดออกมาหนึ่งนิ้ว ติ๊กเอาไว้วัดออกมาหนึ่งนิ้วนะคะติ๊กเอาไว้ แล้วเช็คเลยเพื่อนๆเช็คเลยนะคะเนี่ย ตีแล้ววัดออกมาหนึ่งนิ้วติ๊กเอาไว้แล้วโค้งจาก เป้าหลังขาอันนี้ด้านในของขากางเกงนะคะชิ้นหลังนะนี่โค้งแบบนี้เลยนะคะโค้งเลย นะคะแล้วเพื่อนๆเช็คนะคะ ตรงจากเส้นเป้าหน้าหาความยาวกางเกงด้านในกี่นิ้วนะคะจากความยาวตรงเนี้ยกี่นิ้ว นะคะกี่นิ้วอันนี้ห้านิ้วครึ่งนะคะห้านิ้วครึ่งอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็วัดเลยเราจะเช็คขาด้านหลังเราจะให้เขาเท่ากันจากจุดนี้วัดลงมาห้านิ้วครึ่งถึงตรงไหนนะคะ ห้านิ้วครึ่งถึงตรงไหน เราจะได้ไม่มีปัญหาขากางเกงขา ขาในขาหลังหรือขาหน้าไม่เท่ากันประมาณนั้นนะคะนี่ได้แล้ว ตีเลย ในส่วนของขาตัวไหนเสร็จแล้วทีนี้ในในส่วนของด้านข้างอ่ะ ขากางเกงเขาจะไม่บานมากนะคะอันนี้วางไม้บรรทัดเป็นเส้นตรงจากเส้นสะโพกหา นะคะนี่ค่ะเป็นเส้นตรงอันนี้คือเส้นตรง ตรงนี้เป็นเส้นตรง นะคะ เถิบออกจากเส้นตรง นะคะ ถ้าเราตีตรงลงมาเลยมันก็จะไม่สวยนะคะเถิบออกมาหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆขาจากจุดนี้หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็ตี ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะตีแบบนี้นะคะเพื่อนขาให้ขากางเกงเขาดีดออกไปนิดหน่อยถ้าตรงเกินมันก็ไม่สวยเนาะตรงเนี้ยตีดีดเข้าออกไปประมาณหนึ่งนิ้วนะคะในส่วนของชิ้นหลังก็เช่นกัน นี่ค่ะพอเราได้ชิ้นหน้าเสร็จเราก็วาดเลยในรูปทรงของนี่ค่ะเราวัดเลยจากจุดนี้ จากชิ้นหน้าออกไปกี่นิ้ว เราก็วัดออกไปเลย นะคะจากเส้นที่เราตีใหม่นะนี่ค่ะ เราก็ทำปลายกางเกงเข้าดีดแบบนี้นะคะ ให้เขาชี้ออกไป ต่อมาในส่วนของขากางเกงด้านข้างตัวนี้เราจะต้องปรับเขาขึ้นมา ถ้าเราไม่ปรับเขาขึ้นมาเขาไม่สวยนะเขาจะ แบบเวลาเราต่อมันจะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นแบบนี้ เราจะต้องปรับขึ้นมาก็จะปรับขึ้นมาตรงนี้หนึ่งเซนครึ่ง เพราะว่าเขาไม่ได้บานมาก ถ้าเขาบานมากเราจะต้องปรับขึ้นมาเยอะในส่วนของขากางเกงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ไม่ได้บานนะคะ เป็นแค่ทรงเอนิดๆแค่นั้นเองก็จะปรับขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนครึ่งหรือครึ่งนิ้วประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แต่งเส้นเลยนะคะ แต่งเส้นนี่ค่ะ เราจะได้ทรงกางเกงที่สวยหน่อยนะคะ แต่งเส้นชิ้นหน้าเราปรับขึ้นไปเท่าไหร่ ชิ้นหลังเราก็ปรับขึ้นไปเท่ากันนะคะ ก็คือครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะ แต่งเส้นดูดีๆนะคะ สีแดงชิ้นหลังสีดินสอนี่คือชิ้นหน้า เราก็จะได้กางเกงขาสั้น ทรงสวยนะคะ อันนี้ไม่งงนะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบเราไปตีข้างนอก เราไปขีดขอบข้างนอกนะคะ การสร้างกางเกงขาสั้น แฟชั่นมีจีบด้านหน้าสองจีบ อย่าลืมเช็คเอวนะคะ ทำเป็นกันอยู่เนาะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเอาไว้นะคะ เพราะว่าก้อยลงแพทเทิร์น การสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูตามหน้างานที่ก้อยทำแล้วมาเล่าสู่กันฟังมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้นำไปเป็นแนวทางในการตัดเย็บเสื้อผ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ